สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวัสดีกับรายการเจาะสถานการณ์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องราวที่ เปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหนักไปทางเรื่องของกีฬา แล้วก็เรื่องของ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในเมืองอุดรธานีที่ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นจังหวัดที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวที่บางทีเอง รายการนี้เองก็ไม่สามารถจะไปจับประเด็นทุกเรื่องได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเนี่ยบางเรื่องเนี่ยสถานการณ์อาจจะซาไปบ้างแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งนะครับเราก็ยังจะพยายามตามมา หยิบมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้รับรู้กันถึงเรื่องราวที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเมืองอุดรธานีของเราหรือว่าเมืองอุดรธานีกำลังจะมีอะไรกันเปลี่ยนแปลงหรือมีพัฒนาการอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้น เราก็จะพยายามตามเรื่องนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เรื่องราวที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้อาจจะเคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับการ มาลงนาม MOU บันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของการค้าของต่างชาติที่สนใจในพื้นที่ในอุดรธานี เพียงแต่ว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ราชการนำหน้าแต่กลายเป็นเอกชนนำหน้า แล้วเอกชนก็พยายามที่จะดึงราชการเข้ามามีส่วนร่วม พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นไปได้ทางราชการให้การสนับสนุน ก็จะทำให้งานนั้น มีโอกาสไหลลื่นแล้วก็ทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ ผมมีโอกาสต้อนรับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีคุณพรเทพศักดิ์สุจริตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ถือได้ว่าไม่ได้เข้ารายการค่อนข้างนาน นะครับเว้นระยะไปนานตั้งแต่คุณพรเทพเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็ห่างไปแต่ว่า จะเห็นว่าเป็นข่าวอยู่ตลอดเวลา มีงานเข้าอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยในเรื่องต่างๆที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คงต้องให้เล่าให้ฟังหน่อยละเพราะว่ามัวแต่ไปยุ่งกับงานอื่นในสภาอุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับขอบคุณนะครับขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ นะฮะก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมพรเทพศักดิ์สุจริตนะฮะประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับขอนำเรียนว่าผมเองเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมเป็นวาระที่2นะครับด้วย กฎระเบียบของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรม เป็นได้ติดต่อกัน2วาระเท่านั้นนะครับผมก็ดำรงตำแหน่งมาแล้ว1วาระเต็มแล้วก็ขณะนี้วาระ1ปีกับอีกครึ่งปีปีครึ่ง
กำลังใกล้อีกแล้ว
ใกล้อีกประมาณเดือนมีนา
มองทายาทหรือยัง
มองแล้วฮะมองทายาทแล้วครับ <laughs> มองทายาทไปแล้วนะฮะก็พยายามพูดคุยกันอยู่นะครับอีกประมาณสัก 4-5 เดือนก็คงจะหมดวาระนะครับแต่สิ่งที่ผมได้ทำวันนี้ก็ยังเป็นห่วงในอนาคตเหมือนกันว่าสิ่งที่เราไปชักชวนนักลงทุนมาลงทุนสิ่งที่เราสร้างไว้เนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเมื่อผมเป็นคนพาเข้ามา
ครับ ครับ
เป็นเมื่อผมเป็นคนชักชวนเข้ามาแล้วก็เชิญเข้ามาผมก็คงทิ้งเรื่องนี้ไม่ได้ก็คงถือว่าไม่มีตำแหน่งในสภาอุตสาหกรรมก็ตามนะฮะก็ยังไงก็ต้องดำรงกันต่อไปนะครับ
ยังไงก็มีคำว่าที่ปรึกษาติดอยู่แน่ๆ
ต้อง
ใช่ไหม
เป็นอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าอดีตประธานหลายท่านก็ยังมีบทบาทกันในสังคมอยู่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณวิโรจน์คุณศักดิ์ชัยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับนะฮะ ก็ในส่วนปีกว่า1วาระกับอีกปีกว่าที่ผ่านมาสภาอุตสาหกรรมเราได้ทำกิจกรรมมากมายนะครับได้ทำประโยชน์ให้กับทางสมาชิกเรามากมายเช่นเรามีการอบรมสัมมนางานของสภาอุตสาหกรรมผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นงานบริการสังคมโดยเฉพาะสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมเองนะครับเราจะให้ความช่วยเหลือกับทางสมาชิกใครมีความเดือดร้อนที่มีปัญหาอุปสรรคที่เข้าไปคุยกับหน่วยงานในภาครัฐเนี่ยไม่ค่อยสะดวกก็ยินดีเรารับใช้ยินดีให้บริการเราก็เป็นตัวกลาง
ครับ
นำไปเจรจา คุยพูดคุยกันเพื่อให้หาทางแก้ปัญหานะครับรวมทั้งเรามีทางด้านวิชาการเรามีการสัมมนาเรามีการจัดอบรมอยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะขึ้นอยู่กับวาระนะครับส่วนงานสังคมที่เรา ได้ช่วยไม่ว่าทางจังหวัดร้องขอมาไม่ว่าทางหน่วยงานอื่นร้องขอมาเรายินดีให้ความร่วมมือและก็ช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ส่วนสิ่งหนึ่งที่ทางท่านผมขออนุญาตเรียกพี่สมศักดิ์พี่แป๊ะนะครับที่ได้เกริ่นสักครู่นี้ว่าอุดรเราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ภาคเอกชนจะนำภาครัฐนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทาง จังหวัดเองทางภาคเอกชนเองเนี่ยเข้มแข็งนะ
ครับ
เราจะเห็นการพัฒนาชาติบ้านเมืองเรามาตลอดเราจะเห็นการพัฒนาในตัวจังหวัดเองในระดับภาคหรือในระดับประเทศเองก็ตามนะครับการพัฒนาเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไปช้าเหตุผลเนี่ยมันมีหลายๆประการนะครับประการสำคัญที่สุดของการพัฒนาที่บ้านเราเนี่ยพัฒนาได้ช้ากว่าชาติอื่นนะครับก็คือนโยบายทางการเมือง เมื่อนโยบายทางการเมืองเราการปกครองเราการเป็นรัฐบาลเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก
ครับ
เมื่อเปลี่ยนแปลงบ่อยนโยบายเดิมๆที่เคยตั้งไว้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้นโยบายเราไม่ค่อยนิ่งนะครับไม่นิ่งเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อเนื่องทำนโยบายนั้นต่อเนื่องได้ผมก็เลยเล็งเห็นว่าการที่เราจะพัฒนาจังหวัดเราได้เนี่ยภาคเอกชนเราจะต้องเข้มแข็ง
ครับ
นะครับภาคเอกชนเราตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเอ่ยถึง4หน่วยงานด้วยกันนะครับหน่วยงานที่1ที่เป็นภาคเอกชนที่เราจะต้องช่วยกันทำงานก็คือ สภาหอการค้าจังหวัดนะครับหน่วยงานที่2สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหน่วยงานที่3คือชมรมธนาคารและหน่วยงานที่4ก็คือสภาอุตสาหกรรมแต่ละจังหวัดผมมองว่าถ้า4องค์กรนี้เข้มแข็งแล้วเป็นองค์กรที่นำเป็น leader ภาครัฐ ผมเชื่อว่าการพัฒนาเราจะไปได้เร็วเช่นเดียวกันครับวันนี้เนี่ยเราคงจะผมคงจะนำเรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่าวันนี้ผมได้นำพาสิ่งที่ภาคเอกชนจะนำภาครัฐอย่างไรบ้างนะฮะ ในวาระต่อไปครับ
ครับผมก็เห็นที่พูดมาเนี่ย เพียงแต่ว่าโดยนัยยะและจริงๆเนี่ยทาง รัฐบาลเองเนี่ยทางภาคราชการเองเนี่ยเขามองภาคเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เขาจะมองตัวหลักอยู่แค่หอการค้ากับสภาอุตสาหกรรม ทั้งๆที่บางอย่างเนี่ยผมก็ดูแล้วบางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับหอการค้าบางอย่างมันก็ไม่เกี่ยวกับสภาอุตสาหกรรม
ครับ
แต่เหมือนความรู้สึกของรัฐบาลเขาต้องการตัวแทนของภาคเอกชน
ครับ
เท่านั้นแหละไม่ใช่ว่าเข้าไปเอ๊ะเรื่องแบบนี้บางทีมันดูแล้วบางที เพราะว่าผมเองก็เคยเข้าไปประชุมแทนท่านประธานหอการค้าหลายๆครั้ง มันดูแล้วมันเกี่ยวกับหอการค้าเกี่ยวกับสภาอุตสาหกรรมไม่เกี่ยวแต่ว่าเขาถามก็ไม่รู้จะเอาตัวแทนภาคเอกชนที่ไหน
ครับ
บางทีจะไปนั่งหาไอ้คนเกี่ยวก็ การแต่งตั้งเอ่ยหรือว่าการติดต่อประสานงานเอ่ยเนี่ยมันไม่มีความสะดวกสบายการติดต่อสำนักงานหอการค้ามีสำนักงานสภาอุตสาหกรรมมีใช่ไหมฮะมีเจ้าหน้าที่ประจำมีอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเอกลักษณ์ของการแต่งตั้งแล้วเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายระบุระเบียบออกมาเลยว่าต้องมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย
ครับ
รัฐธรรมนูญใหม่บังคับไว้
ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงครับท่านสมศักดิ์ครับผมขออนุญาตเสริมว่าด้วยสภาหอการค้าด้วยสภาอุตสาหกรรมเองเรามีกฎหมายรองรับเราเป็นนิติบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าภาครัฐเนี่ยก็ต้องการไอเดียต้องการความคิดเห็นจากพวกเรา
ครับ ใช่
นี่คือประเด็นหนึ่งที่ทางภาครัฐให้โอกาส
แต่ก็บางทีมันก็เสียเปรียบเหมือนกัน ถามว่าบางทีแต่งตั้งไปตั้งเยอะตั้งแยะราชการจะ20เอกชนมี2คนยกมือยังไงก็แพ้ <laughs> ใช่ไหมใช่ป่ะเพียงแต่ว่าได้เข้าไปเสนอความคิดเห็น
ครับ
ได้เข้าไปเสนอแต่ถามว่าเขาเชื่อไหมถ้าบังเอิญไปสอดคล้องกับเขาเขาก็เชื่ออันนี้ไม่ได้ว่าราชการแต่บ่นให้ฟัง <laughs> นะครับ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่าคือที่ผมถามเกริ่นไปก่อนเนี่ยเพราะว่าเป็นการทบทวนนิดนึงว่าแต่ก่อนเคยมาเข้ารายการนะครับเพราะว่าคุณพรเทพมาเข้ารายการเนี่ยบางทีแต่งชุดบิ๊กไบค์มานะครับไม่เกี่ยวกับสภาไม่เกี่ยวนั้นเกี่ยวกับกิจกรรมของบิ๊กไบค์ แต่บางคราวก็มาในรูปแบบของพูดง่ายๆว่านักธุรกิจนะครับอย่างอุดรมาสเตอร์เทคตอนนี้ก็เอ่ยนิดนึงก็ได้เพราะว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวแต่ที่สร้างชื่อเสียงให้มาก็คือเป็นบริษัทที่ถือได้ว่าเป็นบริษัทที่มีความเรียกว่าหลากหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค้าขายกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นคุณพรเทพก็จะได้เปรียบในเรื่องของการที่จะไปประสานกับชาวต่างชาตินะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเอาให้โฆษณานิดหนึ่ง <laughs> มีจอที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับอุดรได้เพราะตอนนี้ยังไม่ได้ตังค์ส่วนใหญ่ให้เขายืม
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
ก็เนื่องจากว่าเราเองพัฒนาธุรกิจเรา คอธุรกิจของเราก็เราทำชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการส่งออกนะครับเราทำระบบเบรก
ครับ
ABS ของรถยุโรปนะครับซึ่งพูดไปแล้วก็คงตกใจเหมือนกันว่าเราทำระบบเบรกของรถเบนซ์
อ่า
รถ BMW รถ Audi แล้วก็ Volkswagen
เป็นออ เดอร์ต่างชาติที่เขา
Make in รถต่างชาติใช่
กำหนดสเปคมาเลยใช่ไหม
ใช่ซึ่ง Make in อุดรธานีนะครับก็ไม่ค่อยมีคนทราบหรอกครับแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้โฆษณาที่นี่เพราะว่าเราไม่ได้ขายปลีกเราขายระหว่างโรงงานถึงโรงงาน
ครับ ครับ
อีกส่วนชิ้นส่วนหนึ่งที่เราทำก็คือเรื่องของฮาร์ดดิสก์นะครับเป็นแผ่นวงจรในตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
อืม ครับ
แล้วก็ชิ้นส่วนหนึ่งที่ออเดอร์เยอะจริงแต่ราคาถูกมากก็คือชิ้นส่วนของพวกกล้องถ่ายรูป
อืม
ที่เป็นกล้อง มือถือนะฮะ
ครับ
แล้วก็กล้อง ที่เราเรียกว่ากล้องปัญญาอ่อน
อืม
ส่วนหนึ่งเราก็ทำ แล้วก็หลังจากเราทำตัวนี้มาเป็นเวลา 15 ปีด้วยกันเราก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะพัฒนา product เราไปใหม่ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยทำเรื่องของจอ LED ขึ้นมานะครับเราก็ผลิตที่โรงงานเราแล้วก็ขายเดิมทีในอุดรเนี่ยเราเล็งไว้การติดตั้งจอ
ครับ อืม
LED เราอยู่ 4 จุดด้วยกันนะฮะ 4 จุดใหญ่ๆ
อืม
4 มุมเมืองด้วยกันปรากฏว่าพอเราขึ้นจอแรกเป็นจอโค้งปั๊บ
ครับ
ออเดอร์ที่มาเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่อุดรที่เราจะทำกลับกลายเป็นออเดอร์อยู่ที่เชียงใหม่ออเดอร์อยู่ที่กรุงเทพออเดอร์อยู่ที่เมืองนนทบุรีศรีราชาชลบุรีกลับกลายเป็นงานที่เราผลิตเราต้
อืม จังหวัดใหญ่
องส่งออกไปขายจังหวัดเพราะมีออเดอร์เข้ามาเพราะฉะนั้นในจังหวัดอุดรเองเราก็เลยมีแค่จอเดียวตอนนี้ <laughs> เรื่องที่แปลกมาก
ๆ ที่โชว์อยู่เด่นๆเห็นจะเป็นตรงสี่แยก
สี่แยกเจริญโฮเทลนะครับตรง
ถนนโพสีตัดกับถนนสายอุทิศ
ครับใช่ครับ
ถนนที่จะเข้าทางบขส
ที่โค้ง ครับใช่ครับ
นะครับตรงหัวมุมโค้งเลยใช่ไหมฮะจ
ตอนนั้นตอนที่เราทำเมื่อตุลาปีที่แล้วเนี่ยเป็นจอ
อนี้ก็นานแล้วนี่ครับ
เป็นปีกว่าแล้วฮะจะ2 ปีแล้วครับจะ2 ปีแล้วตุลานี้ก็2
อืมอืม
ปีแล้ว
เอาที่หน้าราชภัฏนั่นไป
นะฮะราชภัฏนั้นทางมหาลัยซื้อ
อ๋อนั่นเป็น
นะฮะหน้ามหาลัยซื้อเราขายในราคาที่ถูกมากเพราะเราช่วยการศึกษานะฮะเราช่วยทางมหาลัยเพราะนั้น
นั่นซื้อเราใช่ไหม อืม
เรียนตรงๆว่าเราทำอย่างราคาแบบมหาลัยไม่ได้แต่ว่าเรียนตรงว่าเราขายเท่าขาดทุนด้วยซ้ำเพราะเราถือว่าส่วนหนึ่งเราช่วย
อืม ก็คือว่าส่วนบริจาคไปเป็นบริจาคไปส่วนเกิน
บริจาคไปนะเราถือว่าเราเป็นคนอุดร นะครับ
ใช่ไหมก็โอเค
ครับช่วยกัน
ก็คิดว่าเดี๋ยวอนาคตนะครับก็คิดว่า คือบางทีไม่ได้เป็น คนที่เป็นนั่นนะแต่เจ้าของสินค้าส่วนกลางอาจจะมามองเห็นความสำคัญ ถ้าเราสามารถหาทำเลที่เขาถูกใจแบบนั้นได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจตัวนี้ก็ให้ชาวอุดรรู้ไว้ว่านี่คุณพรเทพนี่แหละเป็นเจ้าของจอ
ใช่ ครับใช่ อีกเรื่อง
ยักษ์ LCD
พี่แป๊กผมขอโฆษณา
เชยเชยเชย
นิดเดียว
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจ่ายตังค์หลังจอหลังฉากหลังเวที
ที่เชียงใหม่เป็น <laughs> ครับ ที่เชียงใหม่เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเรามากก็ต้องบอกว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจของคนอุดรด้วยครับเพราะว่าเราได้ไปติดต่อจ้างเราได้ไปติดตั้งจอที่เชียงใหม่ฮะ
ครับ
ความใหญ่ประมาณ60 ตารางเมตรใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่อยู่บนอาคารของตึกของกลุ่มสหพัฒน์นะฮะใหญ่มากซึ่งเขามาเห็นเราที่อุดรแล้วก็เขาก็บินมาหาเราที่นี่
อืม อืม เออ
เราตกใจมากเลยเขาบอกที่กรุงเทพก็มีเนี่ยเขาบอกเขามาดูวิธีการทำงานของเรามาดูวิธีการประกอบสุดท้ายเขาตัดสินใจว่าเขาเลือกเราก็เลยกลับกลายเป็นจอใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ
อืม
Make in อุดรธานี เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับว่าเราส่งขายไปที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชมทราบไว้นักธุรกิจบางท่านอาจจะดูรายการเพราะว่าต่างจังหวัดเองก็มีใช่ไหมครับ
ที่ อ๋อ ครับ
สมาชิกเคเบิลทีวีของเรามีหลายจังหวัดเขาอาจจะสนใจขึ้นมาก็จะได้ทราบว่าติดต่อหาประธานสภาอุตสาหกรรมกันแล้วกันไม่ต้องไปบอกรายละเอียดอื่นๆนะครับบอกหาคุณพรเทพเพียงแต่ว่าธุรกิจตัวนี้เนี่ย มันมีความเขาเรียกอะไรเพิ่มขึ้นไปมากขนาดไหนเมื่อกี้เป็นเปอร์เซ็นต์กับงานอื่นๆของเราเนี่ย
อ๋อ ผมลำเรียนอย่างนี้นะครับพี่แป๊ะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยจอ
ครับ
LED เนี่ยมันเริ่มที่จะถูกลงเราก็เลยไปหันการพัฒนาเรื่องของหลอดไฟ LED ต่อไปเนี่ยอุดรมาเซกเราจะผลิตหลอดไฟ
อืม
LED แล้วก็จะผลิตโซลาร์เซลล์
อืม
เพื่อใช้ในบ้านตอนนี้เราทำ
อืม
R&D จบแล้วนะฮะเรา sourcing เรื่องเรากำลังหาซัพพลายเออร์เราตอนนี้ก็โอเคได้แล้ว
อืม
match กันแล้วตอนนี้เหลือเพียงแต่ว่าเราจะเดินทางไปแอปปุ๊บเขาแล้วจะได้นำเข้ามาจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่ติดในบ้านแล้วประหยัดไฟประมาณ
ได้แล้ว
40% ซึ่งสักวันหนึ่งเดี๋ยวทางพี่สมศักดิ์ก็อาจจะได้ซื้อของผมไปติดตั้งที่บ้าน
ครับ ไม่เป็นไรไม่หักกันจากเนี่ยแหละที่พูดเนี่ยแหละ <laughs> นะครับไม่ทราบว่านั่นได้ไหมเพราะผมเคยไปดูงานเซี่ยงไฮ้มาเขาเป็นเจ้าพ่อ เกี่ยวกับเรื่องของโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ ครับ
ใช่ไหมฮะแม้แต่เยอรมันยังซื้อของจีนเลย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านั่นถึงเวลาจริงๆเนี่ยเราจะได้มาคุยเรื่องโซลาร์เซลล์ต่างหาก
ใช่ครับ ครับผม
เพราะว่าอุดรธานีเองปัจจุบันเนี่ยจะบอกให้ว่ามีคน
ไฟไม่พอ
ทำโซลาร์เซลล์ขายให้รัฐบาลเนี่ย 8-9 รายแล้วตอนนี้นะแต่เขาไม่ค่อยเปิดเผยกัน
อ๋อ แต่เดี๋ยวผมเรียนพี่สมศักดิ์ว่าโซลาร์เซลล์ที่ผมผลิตเนี่ยนะครับมันจะผลิตไว้บ้านใครก็ได้
ก็คืออันนี้เป็นไซส์ที่เป็นขนาดเล็ก
ใช่ใช่แล้วขนาดเล็ก
แล้วแต่ว่าคุณจะเอากี่ตารางเมตรหลังคาคุณมีแค่ไหน
กี่ตารางเมตรใช่ ครับครับ
ผมเคยไปวัดที่ชัยภูมิวัดนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้มีดาราไปบวชอยู่คนผมจำชื่อไม่ได้
ไฟฟ้า
ปรากฏว่า ผมก็มาเจอร้านขายก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดสำหรับคนที่มาวัดน่ะเขาอาจจะต้องหาอาหารทานเนี่ยเอ๊ะเขามีแผงโซลาร์เซลล์โดขึ้นไปอยู่อันเดียวแต่น่าจะสัก ประมาณสัก6x8หรืออะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็ต่อลงมาใช้กับนีออน
อ๋อครับครับ
ดวงเดียว
อืม
เพื่อที่เวลาจะผัดก๋วยเตี๋ยวขายกลางคืน แล้วถามว่าสิ่งที่ ยุ่งยากขนาดไหนก็คืออะไรแบตเตอรี่
อ๋อ
ถ้ามันไม่คงทนมันคุณต้องมีแบตเตอรี่เสริม
ครับ ครับเดี๋ยวผมขอนำเรียนอย่างนี้พี่แป๊ะว่า
ใช่ไหม